ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ใช้แล้วปังซิสขอแนะนำครีมสองแตงโมซิสตา
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับ แต่วันนี้นะฮะเรามีข่าวสารแบบ issue รออยู่แล้วฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ไปชมกันดีกว่าครับ กลับบ้านเกิดประเทศไทยทีก็คิวแน่นครับสำหรับแบมแบม ก็อต เซเว่น หรือว่าแบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุลศิลปินจากวงเคป๊อปชื่อดัง สู่ศิลปินเดี่ยวผู้กวาดความนิยมจากแฟนๆทั่วโลก จนประสบความสำเร็จก้าวเข้าสู่การมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตกับ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Area ห้าสิบสอง และล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นได้ปรากฏตัวในรายการข่าวชื่อดังทางช่องน้อยสีครับซึ่งบินข้ามทวีปจากการแสดงที่เม็กซิโกมาถึงไทย และก็ตรงดิ่งมาร่วมพูดคุยในรายการถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกด้วย ซึ่งแค่เพียงปรากฏตัวในรายการดังกล่าวนะฮะก็ทำให้แฮชแท็กนั้นแรงทะลุเทรนด์ติดอันดับแฮชแท็กที่ได้รับความนิยมในไทยถึงสองแฮชแท็กด้วยกันครับต่อมาครับในวันเดียวกันนั้นช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆแบมแบมนั้นก็มานั่งร่วมรายการสดกับรายการ The Ghost Radio ที่ตนเองนั้นเป็นแฟนคลับรายการผีชื่อดังนั่นเองฮะพร้อมกับพูดคุยเล่าถึงที่มาของการชอบฟังเรื่องลี้ลับ และก็หยิบเรื่องผีที่มีชื่อว่าผีแจ็คสันที่ แอล เอ นั่นเองมาเล่าให้กับผู้ฟังได้ฟังกันอีกด้วย ขณะที่หนุ่มแบมแบมนั้นนะครับมานั่งในรายการดังกล่าวก็สร้างประวัติศาสตร์ผู้ชมสดทะลุกว่าแสน user ทำเอาผู้ดำเนินรายการอย่างพี่แจ็คถึงกับตกใจเลยทีเดียว มาอัปเดตกันต่อนะครับกับประเด็นร้อนระอุที่หลายคนจับตามองสำหรับเรื่องราวของจูนเพ็ญชุลีภรรยาสาวของหนุ่มกะลาครับที่เตรียมฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน สิบ ล้านบาท หลังกับเจอเรื่องราวสุดช็อกฝ่ายสามีออกมายอมรับมีมือที่ สาม อีกทั้งฝ่ายมือที่ สาม นั้นยังเตรียมเดินหน้าฟ้องคอมเมนต์จากเหล่าโซเชียลมือดีอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้นั้นนะครับสืบเนื่องจากทนายชัยพัฒน์หรือว่าทนายของจูนเพ็ญชุลีได้ระบุข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะว่าทนายเมียหลวงแจ้งประกาศว่าประกาศให้ทุกคนทราบนะครับในการไปคอมเมนต์มือที่ สาม ต้องระวังเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทด้วย เพราะมีรายงานข่าวมาแล้วว่ามีการไล่ฟ้องแฮชแท็กลพบุรีหวานเจี๊ยบทางทนายนั้นนะครับยังได้โพสต์ข้อความอัปเดตความคืบหน้าอีกว่าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมหรือว่าวันนี้นั้นนะฮะคุณจูนจะเดินทางมาจัดการเรื่องการเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทเองที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งในเวลาต่อมานะครับทางด้านคุณจูนนั้นก็ได้แชร์โพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่นกันว่าแล้วเจอกันค่ะ